คณะผู้บริหารระดับสูงกระบวนการยุติธรรมนะคะ รุ่นที่ 20 หรือบยส.ค่ะ ร่วมศึกษาดูงานที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ
เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นางนุจรินทร์ จันทร์พรายศรีผู้พิพากษาศาลฎีกา ผู้อำนวยการหลักสูตรคณะผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงหรือบยส.รุ่นที่ 20 นายสมชัยสิริวัฒนาโชค อดีตปลัดกระทรวงคมนาคม ในฐานะประธานคณะผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงรุ่นที่ 20 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงรุ่นที่ 20 จำนวน 109 คน ศึกษาดูงานที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือตลท.โดยมีนางเกษรามันชุศรีกรรมการและผู้จัดการตลท.ให้การต้อนรับ พร้อมกันนี้คณะผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงรุ่นที่ 20 ได้เข้าชมพิพิธภัณฑ์เรียนรู้การลงทุนแห่งแรกของไทย ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของโลกในชีวิตจริง ที่เต็มไปด้วย Money Monster หรือศัตรูการเงินตัวร้ายที่คอยสร้างปัญหาทางการเงิน คุกคาม ทำลายเป้าหมายชีวิต และหลอกล่อให้ใช้จ่ายเกินตัว ทำให้หลายคนไม่สามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ การเข้าชมภายในพิพิธภัณฑ์เรียนรู้การลงทุน ปกติเสียค่าใช้จ่าย 100 บาทสำหรับบุคคลทั่วไป ส่วนนักเรียน นักศึกษา พระภิกษุ ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป และผู้พิการ เข้าชมฟรี ทั้งนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ พิพิธภัณฑ์เรียนรู้การลงทุน เปิดบริการพิเศษ ให้ทุกคนเข้าชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์ เวลา 9:30 น.ถึง 19 น.ส่วนช่วงบ่ายคณะผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงรุ่นที่ 20 เดินทางไปศึกษาดูงานที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ ถนนอังรีดูนางกรุงเทพมหานคร โดยมีพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสบ10 และพลตำรวจโทมนูเมฆหมอก ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจให้การต้อนรับ โอกาสนี้คณะผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงรุ่นที่ 20 ได้เข้าสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นได้เรียนรู้ภารกิจของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือที่รู้จักในชื่อกองพิสูจน์หลักฐาน ซึ่งมีภารกิจในการสนับสนุนงานป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม โดยใช้วิทยาการสมัยใหม่ในการตรวจหา และเพิ่มน้ำหนักพยานหลักฐานในทางคดีให้มีประสิทธิภาพ โดยการศึกษาดูงานครั้งนี้คณะได้ชมการจำลองเหตุการณ์อาชญากรรม ขั้นตอนการตรวจสถานที่เกิดเหตุ เก็บรวบรวมพยานหลักฐาน การตรวจพิสูจน์หลักฐานของกลุ่มงานต่างๆ เพื่อตรวจหาผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไป
สารเคมีนะครับเป็นกรดไนตริก 5% นะครับในการ